คราวนี้จะบอกว่าเมื่อคุณโสดนานเกินไปหน่อยค่ะ พ่อก็เลยต้องลงมือจัดการให้นะคะ ประกาศรับสมัครลูกเขยเองซะเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสมบัติเข้าตาเนี่ย แถมฟรีไปเลยข้าวสาร 3 กระสอบค่ะ
เรียกว่าเป็นเรื่องราวสุดฮือฮาอย่างมากในโลกออนไลน์ค่ะ แล้วก็เป็นความน่ารักน่ารักของคุณพ่อท่านนี้ค่ะ เพราะว่าเพจ Happy Bill ได้ออกมาเปิดเผยรูปภาพความน่ารักของคุณพ่อ ที่อยากจะให้ลูกสาวนะแต่งงานสักทีพร้อมมีการระบุคุณสมบัติเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยอ่ะมาดูหน่อยคุณสมบัติคืออะไร ซึ่งคุณพ่อท่านนี้ไม่ได้มาเล่นๆค่ะทุกคนทำป้ายไปเลยค่ะ ป้ายก็มีสีสันสดใสสีชมพูนะคะ แปะหน้าคุณพ่อแล้วก็ลูกสาวเด่นหลาค่ะ แล้วก็มีข้อความที่บอกว่าใครโสดโปรดจีบป้าอยากมีลูกเขย แถมข้าวสาร 3 กระสอบ แล้วก็ไม่ลืมค่ะยุคนี้สมัยนี้ สแกนกันไปเลยค่ะ แนบ QR code ให้สแกนเพื่อความรวดเร็วทำเอาลูกสาวโอ้โหร้องเสียงหลงไปเลย ขอให้คุณพ่อเนี่ยนำป้ายออกค่ะอ่ะคุณพ่อเอาออกไหมใครจะเอาออกง่ายๆ อุตส่าห์ไปลงทุนทำป้ายสีสัน สดใสขนาดนี้พร้อมแคปชั่นเรียบร้อย ไม่หวั่นไหวในท่าทีของลูกสาวค่ะ แถมยังบอกด้วยนะคะว่าป้าช่วยหาให้มันเร็วดี มาเลยใครจะจีบเชิญได้เลยค่ะ ซึ่งคุณบิวเนี่ยเป็นลูกสาวนะคะ ซึ่งก็มีการทำคลิปค่ะรีวิวตัวเองในวัย 40 ปี ว่าตนเองเนี่ยยังโสดอยู่ก็เลยมีแฟนๆ มาคอมเมนต์แซวกันมากมายเลยนะคะว่านี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณพ่อเนี่ยทำป้ายรับสมัครลูกเขยขึ้นมาแน่ ๆ เลย